ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนสมองสบอนพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะเปิดภาพมากกว่าเจอกับน้องแรปเตอร์มีคนเอาพี่น้องเอ้ยสาวแพงก็จะไปซื้ออันซิ่งแล้วก็ซื้อหยังบ่ยาวเพิ่นสั่งนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีเวลาไปซื้อก็สิไปเลาะเบิ่งว่ามันเท่าใดเป็นใดแล้วบ่มีคนเอาน้องแรปเตอร์พี่น้องน้าสาวเพิ่นก็ขาเกพ่อเฒ่าเพิ่นก็บ่สบายพี่น้องปวดขาอยู่สิเอาเพิ่นไปนำแรปเตอร์ลูกเบิ่งดูพ่อเฒ่าไว้พ่อเฒ่าเอาห้องพ่อเฒ่าห้องอะพ่อเฒ่าห้องลูก ถามแม่เฒ่าก่อนเนาะจังเมื่อบ่ลูกเนาะ อ่า นี่ใส่บ่ขายหมอซึงเนาะ มีหมอซึงอยู่ใส่หั่น นี่ไงผัวเฮาไปเบิ่งก่อน มันไปนำเลยนี่กลับปะมีคนเอา เอาเลยพี่น้องเอ้ยฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้กับ <laughs> เพิ่นก่อนแล้วสะแพงก็สิไปซื้อซึ่งกันนะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องสะแพงก็ไปซื้อ
นะค่อยให้พ่อเจ้าเอา
ซิงมาเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังเฮ็ดหัวสิเฮ็ดหัวใส่
หัว
งัวสิกินนะพี่น้องเนาะ
ใส่หัว
เตอเพิ่นก็
หัวใส่หัวบางอย่างคืนเลย
ตะปู
พากันเฮ็ดหัวโอ้ยลูกสิหลุดแล้ว
ปูเฮาบ่มี
ตะปูคือว่ามีอยู่เสือ
ปูในถุงในหานเปียก
สบายดีบ่ยาวมาเพิ่นก็สิเฮ็ดหัวนะพี่น้องเนาะมาแต่เว้นได้มื้อนี้
เอามา
เอ้า
ป้อนเขา
ลูกกะไปเฮ็ดข้าว
มันลมมาไปแมมแมมหา
บ่ยาวก็เพิ่นก็บ่สบายแล้วเพิ่นก็วินหัว หัวลมออก
งัว
ป้อนข้าวหลาน
ตอนวันอยากซับอันนี้ก็บ่ถึง ซับอยากเอาคืนใส่
ค่ำแล้ว มัมมัมมาลูกบ่
กินแบบนี้มันก็เบิดลงมาเดี๋ยวพ่อเฮ็ดเวียกลูก เห็นบ่เห็นบ่ค่ะเห็นบ่
ได้เฮ็ดไปได้มันเลย
กันไว้บ่ให้มันมาหามากิน
ขุดเห็ดหัวปลูกต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย วางแผนกับอีแม่ได้เลยสิปลูกผักบอกเออไหมว่าให้เจ้าไทยนี่ ปลูกผักขายเลย หืม นี่หมากเผ็ดเพิ่นกาเด้อพี่น้องเอ้ย
แค่นั้นบ่
อ่ะ เขาปลูกมาขายได้เงินหลายได๋ มีสลัดผักบัว
จกกับมีจกเลย ขึ้นมาขึ้นมาได้
มันก็ปลูกมะเขือพี่น้องเอ้ยต้นมะเขือเพิ่น ผักอีตู่ได้ นี่ก็กะเพราเพิ่น ว่าสิปลูกขายแหล้ว
ปลูกให้หน้านี่นะ
อ่ะ ปลูกผักบงผักบัว ไปนั่งขายเหรอก็ เห็นบ่ ปาโต โพดเลยหลักหัวกะ มีตัวสั่นอยู่นะ
ลองขานะเอานี่แหละ
เห็นว่าคนยาวกะ
นี่แหละเป็นยัง
ฮะ ตอกตันมาได้ตันมาเคยแม่ เอา
เองบ่ ตอกก็ได้ของนี่ ตอกก็ได้หรอกไม่ก็เนี่ย เดี๋ยวเอาไป
เราบ่มีเงินซื้อตะนางอีแม่นะ ตะนางอ้อม เฮาก็
ก็ละ400,000
แม่นบ่
ซื้อเอา
30ก็บ่แล้วจังอ้อมได้
ฮะ นี่บ่จะลังนี่บ่
นี่แหละนี่
ฮะ
ให้นี่แหละ
อัน
ตาเอ ตาเอมาเด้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 อ มาเด้อมาเด้ออาบน้ำไปไปไป อะไร เพิ่งไปถามให้กินบ่ลูกบ่ เอ้ยอ้าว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  อาบน้ำบ่ลูกอ้าวอ้าวอ้าว นะพี่น้องสแปงก็ซื้อหมอซึง แม่ยาวเพิ่นสั่งจะไปทางใดว่าทางแต้วบ่หรือว่าไปไสนะพี่น้องเนาะ หมอซึง แล้วก็มีแนวสีดน้ำ ซื้อให้เพิ่นมานี่ มาลูกมามามา ไปไปไป เอาสาดสาดสาด มาพี่น้องกินข้าว
อะไรอะไรกัน
สบายดีอาบน้ำเรียบร้อยเลย
อะไรกัน
มีลูกพี่นะพี่
อะไรกันอะไรกัน
สบายดี ไปหาสตาร์ว่าสตาร์ว่าคือใหญ่ไวแท้วะ ใหญ่ไวเลยลูกข่อยนี่อ่ะ เออ ບືນເດ້ ມາເດີ ກິນເຂົ້າເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ມີຕຳໝາກແຕງ ລາບໝູ ແລ້ວກະ ເອົ້າ ປີ້ງໝາກກະແຕ ແບັດກະເບິດເດ້.
ປີ້ງໝາກກະແຕ
ເອີຍ ເບິ່ງ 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 ໄປແລ້ວພຸ້ນ ເກັ່ງໆ.
ຢ່າ
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ນອນ ນອນໄວໆ. ຈັບເອງລູກ ຈັບເອງ. ໝາ ໝາ ໝາ. ໝາ ໝາ ດື້ ໝາເອີຍ. ໝາດື້ຫຼາຍ. ໝາ ໝາ ໝາ. ເວົ້າຫຍັງ? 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 ບໍ່ລູກ ບໍ່ລູກ ບໍ່ ນອນ ນອນ ນອນ. ຈົ່ມເປັນເດີ.
ຢ່າລຸກ ຢ່າລຸກ ນອນ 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 ນອນແມ. ໃຫ້ເປັນໄດ້. ເປັນຫຍັງ? ດື້ຫຼາຍລູກ. ໃກ້ຊິຮອດ 9 ເດືອນແລ້ວ ລູກກະເຕີກະ ຕິດນ້ຳລາຍອະ. ຫຶ? ນອນເລີຍລູກເອີຍ. ມາແລ້ວລູກມາ ມາ. ຍິ້ມລູກ ຍິ້ມກ່ອນ ຍິ້ມກ່ອນ ຍິ້ມໄວ້. ເດີ ໃຜບໍ່ຕັ້ງໄຂ່ແລ້ວບໍ່ໃຫ້ກິນຕຶ ຕັ້ງໄຂ່ໄວ້.
ສອກ
ວ່າເສີຍ ອັນນີ້ວ່າເສີ สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาหลิ้นกับน้องแรปเตอร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่น้อง FC เด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ รับชมคลิปสาวแพงกับน้องแรปเตอร์ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใด เว้าหยังบ่ถูกบ่ต้อง เฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยไซให้พ่อแม่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแฮง แข็งแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวสบายดี สบายดีเด้อ ถือ ถือ ถือก่อน ถูก่อน แม่สอนแนวใด ถูก่อน ถูก่อน บ๊ายบายพี่น้อง